คู่ต่อไปนะคะที่จะมาพบกับทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่คร่ำหวอดอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมากว่า 15 ปีด้วยเช่นกันนะคะ และเขาบอกว่าไม่ว่าจะอยู่บริษัทไหนอยู่ธุรกิจเครือข่ายที่ไหนก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จทุกที่ นะคะอยากเป็นแบบนี้ไหมคะ แต่เกิดอะไรขึ้นคะ มันมีหลาย ๆ เหตุหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะอยู่แล้วก็หาความมั่นคงจากบริษัทที่ผ่านมาได้ จนมาเจอกับบริษัท PSK วันนี้มุ่งมั่นและมั่นใจว่าบริษัท PSK นั้นสามารถสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงให้กับทั้งสองท่านคู่นี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลยค่ะ ไปพบกับทั้งสองท่านกันนะคะ ก็ต้องขอเสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับคุณสัญญาหมานอะและคุณนิสลินหมานอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสรินหมานอะค่ะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ บริษัท PSK 2005 ค่ะ เพราะเราเชื่อว่าความสุขและความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้ค่ะ ขอส่งต่อไมค์คืนกับท่านเบยาค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ปกตินะครับ วันนี้ผู้ชายอยู่หลังบ้านใช่ไหม วันนี้ขออยู่หน้าบ้านก็ได้นะครับ ก็วันนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจอันยิ่งใหญ่นะครับ ขอบคุณบริษัท PSK นะครับที่มีบริษัทดีๆให้กับเราปรบมือให้กับผู้บริหาร PSK ทุกท่านด้วยครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับเบียในการที่ ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ก็ปรบมือให้กับตัวเอง แล้วก็ ผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเบียทุกท่านในห้องนี้ทั้งหมดเลยครับ วันนี้ครับหลายท่านบอกว่า เจอไม้งามเมื่อขวานบิน นะครับ วันนี้ครับ PSK เนี่ยเป็นบริษัทที่ถูกต้องและก็สวยงามและก็ดีที่สุดนะครับ แต่หลายท่านนะครับบอกว่า มาเจอไม้งามเมื่อขวานบินนะครับ เจอนะครับที่ผ่านมานะครับ เจอแต่บริษัทที่มันไม่ใช่นะครับทำให้ขวานที่มันดีนะครับ มันบินหมดแล้ว แต่วันนี้นะครับ ที่เสียใจมากกว่านั้นก็คือ มีขวานงามแต่ ไม่ใช้อันนี้น่าเสียใจมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับ เรานะครับเดินทางมาถูกทางแล้ว วันนี้ใครคิดว่าตัวเองมาถูกทางบ้างครับ ปรบมือให้กับทุกท่านครับ วันนี้เรามาถูกทางนะครับ แต่ในระหว่างทางที่ผ่านมาไม่เป็นไรนะครับบางครั้งนะครับเราเดินตามคนตาบอดเราก็จะไปไม่ถึงเป้าหมายแต่วันนี้ครับ PSK เราที่เบยาตัดสินใจที่นี่นะครับ ทิ้งรายได้หลักแสนบาทมาเพื่อที่มาเริ่มต้นใหม่ใน PSK ก็ไม่เสียดายนะครับ เพราะเราเชื่อว่านะครับ ต่อให้เราล้มเหลวสักแค่ไหนแต่ถ้าเกิดวันนี้ครับเรามีความเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้ว่าเราสามารถที่จะพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้อยู่ที่ไหนเราก็สำเร็จได้นะครับ แต่วันนี้ที่ PSK ที่ทำให้พวกเราหลายท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่ามั่นใจมากนะครับกับเจ้าของนะครับ ถ้าเกิดวันนี้นะครับเราเลือกเจ้าของผิดนะครับหรือว่าวันนี้เราเลือกบริษัทผิดนะครับชีวิตเปลี่ยนไหมครับ เลือกบริษัทผิดนะครับ10 ปีก็ไม่รวยทำไปทำมานะครับชีวิตเปลี่ยนนะครับทำ10 ปีทำ5 ปีนะครับชีวิตยังเหมือนเดิม แต่ถ้าวันนี้เราเลือกบริษัทถูกนะครับ ปีเดียวรวยได้ไหมครับ ปีเดียวก็รวยได้นะครับวันนี้ครับหลายคนนะครับเข้ามายังไม่ถึงปีแต่สามารถรับรายได้หลักแสนบาทใน PSK ได้แล้วสุดยอดไหมครับ หนึ่งเลยนะครับถ้าวันนี้นะครับที่เบยาเลือก PSK เจ้าของนะครับ เจ้าของวัยรุ่นไหมครับ เจ้าของประสบความสำเร็จทุกที่ไหมครับ แล้วก็เจ้าของนะครับ มีทุนไหมครับ ที่ผ่านมานะครับพอเราทำจริงนะครับเราทำจริงๆเราทิ้งครอบครัวนะครับทิ้งบ้านทิ้งเมืองไปนะครับไปทำงานแต่สุดท้ายนะครับพอวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับ เจ้าของบอกว่า พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าพอแล้วนะครับหลายคนนะครับหลายเจ้าของนะครับที่เปิดมานะครับเขาต้องการแค่10 ล้าน100 ล้าน200 ล้านพอได้แค่นั้นเขาก็จบแล้วแต่วันนี้นะครับธุรกิจ PSK ไม่ใช่นะครับที่เราได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านประธานที่ผ่านมานะครับ มันทำให้พวกเราหลายคนนะครับมีความมั่นใจแล้ววันนี้ครับถ้าเกิดว่าคนที่ทำมา4 ปีที่ผ่านมาสำเร็จได้ เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าคนอื่นทำได้นะครับ มันไม่มีกฎหมายข้อไหนเลยนะครับที่จะบอกว่าเราทำไม่ได้ใช่ไหมครับ มีหน้าผากใครเขียนบ้างนะครับว่าวันนี้ท่านทำไม่ได้ท่านรวยไม่ได้มีไหมครับ เมื่อไม่มีนะครับคนอื่นรวยได้เรารวยได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับขุดบ่อทองนะครับที่นี่บ่อเงินบ่อทองนะครับอย่างที่พี่บุตรบอกเมื่อกี้ครับอยู่ที่ว่าวันนี้ครับเราจะเอาแมคโครขุดนะครับหรือว่าเราเอาอะไรขุดก็ได้ที่นี่ไม่หมดนะครับท่านต้องการเท่าไหร่นะครับที่นี่มีให้ท่านทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกทุกท่านนะครับ ด้วยกับอายุเราขนาดนี้นะครับ หรือว่าวุฒิการศึกษาเราขนาดนี้ ถ้าเกิดเราไปทำอาชีพอย่างอื่นนะครับ ถ้าเกิดเราเหลือเวลาอีก5 ปีข้างหน้า เราทำอาชีพอย่างอื่นเราสามารถที่จะตอบโจทย์สามารถที่จะปลดหนี้ได้ไหมครับ สามารถที่จะมีเงินหลักร้อยล้านได้ไหมครับถ้าทำอาชีพอย่างอื่น แต่วันนี้นะครับเชื่อเถอะครับธุรกิจ PSK นะครับสามารถที่จะทำให้ชีวิตของทุกท่านเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สามารถที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้นะครับวันนี้ครับขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่มาในวันนี้ครับทุกท่านมาถูกทางเพราะว่าวันนี้ครับกัปตันของเรานะครับคนที่นำพาเราไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จกัปตันเรือที่เป็นเรือลำใหญ่ลำนี้นะครับพาทุกท่านให้ถึงเป้าหมายถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอนทุกท่านเชื่อไหมครับ ถ้าทุกท่านเชื่อนะครับปรบมือให้กับบริษัท PSK อีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับ ยังจนไม่ถึงใจหรืออย่างไรจึงไม่ทำ ยังยอมให้คนย่ำไม่เจ็บช้ำบ้างหรือไร ยังยอมให้คนที่เรารักต้องลำบากไปถึงไหน เราถึงยอมตัดสินใจมุ่งมั่นขยันทำสำเร็จที่ PSK ทุกท่านครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ให้เห็นนะคะว่าความสำเร็จนั้นเราสามารถสร้างและส่งต่อให้กันได้นะคะวันนี้นะคะพี่น้องชาวใต้ของเราคะความสำเร็จนั้นส่งต่อกันได้จริงๆนะคะจากรุ่นสู่รุ่นนะคะเพียงแค่วันนี้เราเปิดโอกาสให้กับตัวเองเท่านั้นเองก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ